าวกลับบ้านนะคะ โอ้ลูกไส้ข่อยอยากกลับบ้านแห้งเลยยางออกก่อนพีเลย ไปลูกไป ไป ไปที่ไรย่างเออกลับบ้านแต่ว่าคิดฮอดแม่ ก็ผมเดินมาไม่มีเต้าให้ผมดูดไงครับ ผมเลยอยากกลับบ้าน เอาละ เอาละ เดี๋ยว สุผู้อาบน้ำกับบ่แล้วเนาะคิดฮอดน้องแห้งอ้าผู้เลวคิดฮอดน้องอะไรมาหาผู้บ่าว รีวิวของฝากบ้านดาวเคียงเดือนนะคะ ผู้ส่งนะคะจาก คุณ อภิรดีกลมเกี้ยงนะคะ จากนครราชสีมา สงสัยเป็นร้านขนมเค้กนั่นหรือเปล่าคะที่พี่นวลบอกว่าจะส่งให้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าใช่หรือเปล่า
หลงอุ้ย
พี่หลงเดี๋ยวได้กินลูกดูก่อนว่ามีอะไร อืม โอ้โห ใช่จริงๆค่ะ
ให้พี่หลงหน่อย
นี่ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะพี่นวลที่ส่งขนมมาให้ลูกชายสุดที่รักเยอะแยะเลย ครอบครัวดาวเคียงเดือนกินอิ่มกันทั้งบ้านทั้งคนทั้งช้างเลยนะคะ
อ่ะ ให้พี่หลงด้วย
ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ โอ้ย
อวยพรให้พี่นวลด้วยเหรอ
ก็ขอให้พี่นวลจงพบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนานะคะ ขอบคุณที่รักและเอ็นดูครอบครัวดาวเคียงเดือนมาโดยตลอดนะคะ ยังไงก็อย่าทอดทิ้งกันนะพี่นวล
แล้ว
ติดตามกันไปเรื่อยๆจนหมูดาวโตเป็นหนุ่มนะคะ
แล้วก็อวยพรให้ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนด้วย
แล้วก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี หลายๆท่าน หลายๆคนเหมือนกันค่ะ จงพบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้พี่หลงด้วยนี่
หนูกินทั้งก้อนเลย
เอาไปพี่ดาวเดี๋ยวพ่อจะไปให้พี่เดือน
โอ้โห โอ้มีสะบัดขนด้วย
พี่หลงกินแล้ว
พี่หลงกินแล้ว เดี๋ยวไปให้น้องดาว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะให้พี่เดือนด้วยนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้เห็นนะครับ
ไป
ดาวกินขนมไหมลูกอ่ะ มีสักคำไหม ครับก่อน ครับก่อนลูก ครับ ขอเสียงด้วย เสียง ดังไม่ได้ยินพ่อไม่ได้ยิน เสียงเยอะ ละลงอืออ่า กินนะครับ อืมอร่อยหวานดี เอาขอบคุณครับอีกแล้ว ยุงเยอะนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราจะพาพี่เดือนกลับบ้านดูอาการของพี่ชื่นใจนะคะ ดูนะคะ อาการของพี่ชื่นใจก็จะประมาณนี้นะคะ จะเอาผู้บ่าวกลับบ้านแล้วพี่ชื่นใจทำไมอาการเป็นแบบนี้ดูค่ะ อือหืออือหือ พี่ชื่นใจประมาณนี้เลยไม่พอใจครับที่ผู้บ่าวจะกลับบ้าน เดี๋ยววันหน้าครับวันหน้าครับเดี๋ยวพี่เดือนมาเล่นใหม่นะครับ ให้มีควานอยู่ก่อน เดี๋ยวเราจะพาพี่เดือนไปส่งน้องดาวกลับบ้านนะคะ โอ้ลูกไส้ข่อยอยากกลับบ้านแห้งหรือยางออกก่อนพี่เลย ไปลูกไปไป ไปที่ไรย่างเออกลับบ้านใส่ว่าคิดฮอดแม่ ก็ผมเดินมาไม่มีเต้าให้ผมดูดไงครับผมเลยอยากกลับบ้าน พระเอกอะไรติดเต้าครับ <laughs> โอ้ยซาเล้งพูละขั้นเลยวะ ใช่ว่าเห็นพี่หลอก เห็นอีลีน่ะ
มามันเป็นแดงๆไง
เป็นเงาเป็นแสง
อืมบ่มันเป็นแสงเหมือนมันลอยขามรถสีเขียวเลย
อ๋อ
มันคิดว่า
อืม เดี๋ยวเอาดาวหนีก่อนบ่มีคนอยู่ ดาวคิดฮอดบ้านแล้ว โอ้ยดูแม่ของพี่เลิศรักนะคะนี่ ดูโอ้ตัวใหญ่มากเลย เราจะไปถึงบ้านพี่ปีกันไหมนี่ หมูดาวทำไมงองแงจังเลย เอาเอาไปคนละทางพี่เดือนไปอีกทางน้องดาวไปอีกทาง สงสัยจะคิดถึงบ้านจริงๆแหละนี่ พี่หลงก็คอยตามนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างหว่างกลาง เส้นทางระหว่างบ้านพี่ปีใหม่กับบ้านพี่แซมสันนะคะ เหรอ ไป โอ้ พี่ปีใหม่อาบน้ำ
ปีใหม่รีบมากเลยแม่
โอ้ดูดู คนจะไปหาพี่ปีนะคะ ได้ยินว่าพี่ปีพี่ปีเดินนำหน้าพี่เดือนไปเลย นี่นี่เขามองแม่ใต้นี่ไปได้ยูโซซัน โซซันโซซันอยู่โอ้ยปุ่นถ้าปุ่นเห็นน้องมากคือกันปุ่นฟ้าวแห้งปุ่น ถือกินน้องดาวสิฟ้าวลูกเบิ้งแน่
อ้าวอ้าวแม่ตาย
บ่ฮอดโซซันไปเลย เดี๋ยวเราจะผูกพี่เดือนบ่
โอ้เขามาหาน้องเลย
เอาละเอาละ
เอา
เดี๋ยว สุผู้อาบน้ำกับบ่แล้วเนาะคิดฮอดน้องแห้งเออผู้เลวคิดฮอดน้องอะไรมาหาผู้บ่าว มากับพี่เดือนค่ะมากับพี่เดือนไม่ใช่แม่แป้งนะคะ
เอาพ่อแม่เจ้ามารอต้องพี่ พี่ไม่มารอต้องพี่เดือน โอ้ยตาย
มากับพี่มากับพี่
เขาเป็นบ่าวแล้วเนาะก็ไปยังกับแม่ เขาเป็นบ่าวแล้วเนาะมึงปีใหม่เปี้ยพี่เดือนไหมนะ
มาพี่เดือนแล้วนั่น
มาพี่เดือนมา
วันแล้วสำหรับวันนั่น
เอาพี่อะไรอีลามาพี่มาพี่มาเล่นน้ำ น้องพี่มา
ชอบมากพี่ปี ไปแล้วไปเวลาโอ้ไปอยู่ไปอีหลี
เสียมเสียม
บ่เป็นหยังดอก โซบ่ยาวดอก
ไปหาแม่พุ่น
จะไปหาใครแน่เอาให้แน่เอาให้แน่
ไปทางไหน
ไปหาใคร
เลือกบ่ถึงเลยจี
มีมีมีสามช้อยให้เลือกกอไก่ขอไข่คอควาย
โอ้พี่
เลือกช้อยไหน
นะ ขึ้นบ้านเจ้าของนี่บ่ได้พักเลยเนาะ
เออ โอ้สรุปเลือกช้อยน้องดาวนะคะ
ว่าอาบน้ำแล้วว่า พาไปหาน้องอยู่น้องมาพอดีเลยเอ้า นี่ว่าจะติดไปปุ่นอีก
ปล่อยเลย ปล่อยปีใหม่เลย เดี๋ยวเราจะหาพี่ เดือนเลย
พี่เดือนไม่ทำไม่พี่เดือนไม่ทำเด็ก โอ้
อาบน้ำได้แต่งตัว
เบิ้งว่ะ ดูดูกองเชียร์
บ่ทันหลดเลย
โอ้ยดูกองเชียร์
มาน้ำอีกเนี่ย
มาตามตามตลอด มาเป็นกองเชียร์ให้น้องดาวนะคะนี่
พี่ดาเขากำลังกินเขาอยู่
โอ้
พี่ดาวเลยโมโหว่าเพื่อนมากเพื่อนลงมาก
เป็นไงอ้วน
ไปอยู่บ้านคือคือเหงาเลย ไปอยู่บ้านแต่ของคือตาเลย
ป้าไม่ออกเลย มาถิ่นเขา
เป็นไงอ้วน หนูเป็นอะไรครับ
ปีใหม่เอ้ยเป็นไงอยากอายน้องแต่อาบน้ำว่าพอได้ล้างนะ
ไม่ซ่าเลย
เฝ้าน้ำนองแห้งหลาย
อาบกับบอลอน
ดาวตื่นถึงมามาเลย
โอ้ อาบน้ำกับบ่บ่ยามไม่น้องติลูกเออเอามาเอามาไม่น้องกินน้ำเออ
โอ้สิไปเอาหยามาสู้น้องกินละพุ่น ว่าเก่งแท้
แม่นบอก
ไม่ไม่ย่าหนู หนูไม่ให้กินหนูจะเก็บไว้กินคนเดียว
อุ้ยอุ้ย
เออน้องดาวสิไปงาน
ไหลค่อยๆสว่าง
สงสัยน้องน้องน้องปีใหม่จะคิดถึงน้องดาวแย่เลยน้องดาวจะไปงานช้างตั้งอาทิตย์หนึ่ง
พูดน้ำโต๊ะคุณน้ำโต๊ะอันนั้นอยู่คุณ
ไหลค่อยเถอะมาเลยมาดาว
น้องดาวจะไปงานช้างอาทิตย์หนึ่งพี่ปีจะคิดถึงน้องดาวไหม
เอ้ย กลับมานี่ว่าบ่อยากออกจากกันพุ่นละเด้อแต่น้องมาแต่งานสั่ง
พี่ปีคิดถึงน้องดาวไหมน้องดาวจะไปตั้งอาทิตย์หนึ่งนะไปกับน้องดาวไหม
เอาก็สิให้อยู่กับคุณพ่อค่ะกับพ่อตา
น้ำไหลค่อยเอาเสียบเดี๋ยวเสียบปลั๊กไหม
อยู่กับพ่อตาค่ะ
น้ำวัดไหลค่อยเดี๋ยว
เอาแม่แม่ตายไปค่ะไปงานทาง
น้ำ
ไปใส่อีก
เห็นอ่อยจ้าก็เร็วจ้าซอยก่อน
ลูกไส้เฮาคือย่านน้ำทั้งเทียหึ
ล่มล่มอากาศเย็น
ล่างตาให้เบิ่งหน้าเฒ่าเป็นหยังตาจังเหมือนเจิบเหมือนเจิบแท้
อยากนอนไม่ได้ตื่น
อยากนอนเนาะ พี่ปีคือกันตัวพี่ปีก็อยากนอนตัว
เอา
ตาจำเจิมจำเจิมอยู่
วันนี้วันดีนะคะไปเอาออกก่อนเอาออกก่อน
เอาไปเสียบสายยาง
น้องดาวมาหา
น้ำมันค่อยๆสิไหลแห้ง
ให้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 ยายา
หน้าใหญ่อยู่เลยแต่แต่ว่าจะได้ออกตาเลย
คนอ้วนเนาะ
สู่อันสู่ปูแม่บ่ได้ตัวนี้พี่ปีนี่สู่พี่ปีบ่ได้ง่าเง่ากว่า
เอาไม่นอนกินนั่นเออเออแย่งกันละป่านนี้
เออ
อย่าตีกันเด้อลูกอย่าตีกันเด้อเขาต้องขอโทษด้วยนะ
อ้าวปะเทว่า
เดี๋ยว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 
อ่ะต้องขอโทษด้วยนะคะที่ต้องผูกโซ่หมูดาวนะคะเพราะว่า
ดาวดาวสิไปขอน้ำพอ ขอน้ำพ่อสูต่อพ่อพ่อบอกพี่ปีบ่เอามาให้ปงปั๊บ
ไม่ใช่บ้านหมูดาวนะคะเดี๋ยวหมูดาวจะพาพี่ปีใหม่ป่วนนะคะ เดี๋ยววิ่งไปหาแม่ตายอีก
ทีนี้ไปใส่
เอาอ้อยหนีน้องเนาะ
อุ้ย หุ่น
ย่านน้องได้กินน้ำ
ไปอ่อยแล้วยังแยกกันเลยสิ
โอ้ส่วนพี่เดือนก็มาถิ่นเขากินหญ้าอย่างเดียวเลยดูค่ะกินเลยลูกว่าแม่นหญ้าบ้านเฮาดอกกินหลายๆ แม่ว่าท่านได้ไปตัดหญ้าให้พอดีเลย
ตัวเป็นตากินล่ำดีจนมาแต่ว่าแม่ตาย
วันนี้เราจะไปตัดหญ้านะคะ แต่ว่าจะตัดมาครึ่งท่อนเหมือนกัน รู้สึกว่าช้างเราไม่กินลำแล้ว แก
เปล่า
เออ จะเอาแต่ปลายมาให้เพราะว่าผูกอยู่เฮียนไง เรามันเก็บยาก เอาแต่ปลายมาช่วงปลายกับบสันแห้งล่ะก็เอาแต่โก๊กโก๊กเงาเงาไว้
เอาออกยากหน่อยเดี๋ยวพี่ตีมาดึงเอาเองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง ข้าวปากดีกับพ่อเองเนาะ
พี่หลงหายไปไหนแล้ว
โอ้หมู่บ้านแม่ไปตัดมาเป็นรถเลยแต่ว่าไปพ่อดอยเครื่องรถคุณละบะ
เพิ่นบอกว่าให้มึงเจ้าไปใส่แรง
<laughs>
เพิ่นเพิ่นไปเฮ็ดงาน
เออ
ไปให้งานเดี๋ยวก็กลับมาเมื่อแรงเพื่อนไหนไปใส่
แม่นมือแรงเพิ่นมาให้เอาไปใส่นั่นล่ะ
เออเดี๋ยวเราเพิ่นไปสั่งใส่ไว้อยู่มาเลยมามา
เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ย
เฮ้ย
ไปเอาอันเขา
มาดามา
อัน
ถอยถอย
หมู่บ้าน
ถอยดาวถอย
โอ้พี่ปีกินอย่างเดียวเป็นอย่างสิปล่อยดาวติ
ร้อย
ถอยพันอันนี้บ่ได้ยินแน่พอเห็นคนกินแล้วไหม
สิปล่อยดาวนะ
บ่ไว้จะได้
จะเอาไปใส่สัน
ขัดไปสั้นจับบ้านปลูกใจต้นไม้พ่อได้ปลูกมา
โอ้สิผูกเสตอไม้มาสันมา
เฮ้ยเฮ้ย
อันเดินหัวหู
มา
ถึงน้ำแล้วอยากถูไว้นะ
มา มาไปได้ตัวเดี๋ยวภาพปีใหม่เลาะ
เสียวเนี่ย เสียวอ้อยนะ เอาล่ะครับ อย่าเห็ดพีเด้อทินพีเด้ออย่าตีพีเด้อ พี่ปีใหม่บ่ให้มาเล่นเฮียนพี่ปีอีกเด้อ
โอ้ยพักกันยัง ขนาดผูกไว้ได้ยังพักกันยังเลาะอ่ะ
พอตัวพี่ตีฟ้อง
เนาะทำเหนือ
ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับเดอะแก๊งของเรานะคะ ทีมงานหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา <laughs> เดี๋ยวก็จะมีออกงานอีเวนต์กันเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องงดออกงานอีเวนต์ก่อนเพราะว่าหมูดาวจะไปงานใหญ่งานโตนะคะเดี๋ยวหมูดาวไม่มีเวลาพักผ่อน
งานอะไรงานใหญ่งานโต
เอางานช้างไงไม่ไม่ใหญ่ไม่โตจะงานช้างเหรอ
ช้างไง
โอ้ก็มีผ้าถุงด้วยแม่
ก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
โอ้ไม่เสียเที่ยวเลยครับแม่ผมเนี่ยมีมี
มาดูค่ะมาดู
มีผ้าถุงขายด้วย
โอ้บ้านนี้ก็มีผ้าถุงขายด้วยนะ
ผ้าถุงนะคะ
โอ้ มาดูมาดูใกล้ๆสวยๆดิ
ลายไก่ฟ้าค่ะลายไก่ฟ้าสวย
เอ้ยต้องให้ช่องแม่ปีใหม่ดีกว่าแม่ไม่รู้เรื่องผ้าถุงเลย
เอาก็ให้แม่ปีแม่ปีใหม่ก็บอกก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ
แม่นี่โง่มาก แม่นี่โง่มากเลยเป็น
ลาย
เป็น
ผลิตภัณฑ์ของ
ไก่ฟ้านะคะ
ของครอบครัวของน้องปีใหม่นะครับก็ถ้าท่านแฟนคลับ
ค่ะ
เอฟ ซี อยากสนับสนุนรายได้พิเศษของครอบครัวของน้องปีใหม่ก็อุดหนุนได้นะครับดูไปดูครับ
มีสามสีนะคะมีสามสี มีสีเขียว มีสีเขียวนะคะ แล้วก็สีทอง
นี่เขาเรียกสีทอง
ใช่สีทองลายเดียวกันค่ะไก่ฟ้าเหมือนกัน
สีขมิ้นเสื้อเปล่าแม่
สีทองสีทองเหลืองทอง
สีทองเหลืองทอง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่จับจองไว้ก็เล่นเอ่อ ไอ ดี ไลน์มาเลยนะคะ เพราะว่า
ของมีจำนวนจำกัด
เพิ่งจะทอเสร็จ ใช่แล้ว
ของมีจำนวนจำกัดนะคะลาย
มีสามสีนะคะอันนี้สีสีฟ้า
สีละหนึ่งผืนนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาเลยนะคะ
สีฟ้าสีทองแล้วก็สีเขียวนะคะ
ไอ ดี ไลน์แม่สมนะ
ใช่ค่ะ ไอ ดีไลน์
ถ้ามาไอ ดี ไลน์แม่วอนนี่ไม่รู้เรื่องปะถุงเลย
<laughs> ไอ ดี ไลน์เฟซสมนะคะ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์ สอง นะคะ
ค่ะ อย่าลืมไปเป็นกำลังใจไปอุดหนุนสินค้าบ้านน้องปีใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ